ขนมไข่มินิ ขนมไข่เมืองจันท์สวัสดีครับ วันนี้มาหยอดขนมกันอีกแล้วนะครับ ครั้งนี้ถ่ายตั้งแต่การผสมแป้งให้เพื่อนๆดูกันเลยนะครับ ส่วนพิมพ์เราก็อบทิ้งไว้โดยไม่ต้องปิดฝาเตานะครับ เดี๋ยวมันจะร้อนเกินไป อบทิ้งไว้ทั้งสามพิมพ์เลยนะครับ แล้วก็ทาน้ำมัน โอเคครับ มาเริ่มหยอดกันเลยนะครับ การหยอดก็ตักแป้งให้พอดีหนึ่งช้อน ค่อยๆหยอดไปครับ มาครับ ต่อกันที่พิมพ์ใหญ่กันเลยนะครับ พิมพ์ใหญ่นี่ต้องหยอดให้ไวกว่าพิมพ์เล็กนะครับ เพราะจำนวนหลุมของพิมพ์จะมากกว่าพิมพ์เล็กนะครับ ถ้าช้าพิมพ์ก็จะคายความร้อน อาจจะทำให้ขนมติดได้นะครับ การหยอดก็เอาเข้าออกเข้าออกอยู่ตลอดเวลานะครับ เพราะฉะนั้นว่าถามเรื่องอุณหภูมิปรับไว้ที่เท่าไหร่ก็ <laughs> ไม่คงที่หรอกครับ คอยดูคอยสังเกตขนมเอาเอง สังเกตเนื้อแป้งวันนี้ก็สวยดีนะครับผมอาจไม่ได้ถ่ายให้เพื่อนๆดูทุกช็อตนะครับ เพราะต้องตั้งกล้องไปแล้วก็ถ่ายไป ถ้ามัวแต่ถ่ายก็ขนมอาจจะไหม้ได้ครับ แค่ขนมเสร็จก็หยอดต่อได้เลยนะครับ จะเป็นแบบนี้ครับทั้งวัน เอาละครับ กลับมาพิมพ์ใหญ่อีกรอบหนึ่ง การหยอดจะก็จะวนอยู่อย่างเงี้ยแหละครับ สลับไปสลับมา มีหลายคนชอบถามว่าทำไมถึงไม่ใช้ขวดบีบ ผมเคยลองแล้วนะครับ บีบไม่ออก เพราะว่าเนื้อแป้งของแต่ละสูตรอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ ของผมจะออกเหนียวหน่อยนึง มันถึงบีบไม่ออกครับ พิมพ์ใหญ่วันนี้เนื้อขนมสวยนะครับ หน้าบนก็โอเค สวยอยู่นะครับ นี่ครับเนื้อขนมสวย <laughs> ผมตัดมาใกล้จะจะหมดแล้วนะครับ เพราะว่าคงถ่ายทุกช็อตไม่ได้ ช็อตนี้ย้อนแสงไปนิดนึงนะครับ ขออภัย อยากให้ดูกันหลายๆมุมครับครับ มาดูเนื้อขนมกันใกล้ๆเลยนะครับ วันนี้พิมพ์เล็กของผมจะหยอดที่หยอดนะครับ มีอยู่สองพิมพ์นะครับ แล้วก็พิมพ์ใหญ่หนึ่งพิมพ์ค่ะ ก็โอเคนะครับ ตัดมาตอนเสร็จเลยหนึ่งโละแรก นี่ครับดูเนื้อขนมสวยงามครับวันนี้ มาดูการใส่ถุงกันต่อเลยนะครับ ต้องค่อยๆเลี้ยงครับ ลูกมันเล็ก นี่แหละครับที่มาของคำว่าขนมไข่มินิครับเลี้ยงทั้งหมดให้ครบสิบสี่ลูกนะครับ หนึ่งถุง จะใส่สิบสี่ลูก นี่ครับ หนึ่งถุง ก็ ใส่จนขนมหมดนะครับ ก็มา เตรียมซีลกันต่อเลยนะครับ การซีลก็ ต้องซีลให้สนิทนะครับ เป็นแบบนี้ครับ เช็ครอยซีลด้วยนะครับ ซีลเสร็จแล้วนะครับ จริงๆแล้วมีมากกว่านี้ครับ ติดสติ๊กเกอร์ให้สวยงามครับ พร้อมส่งลูกค้าครับ ก็ถ้าใครชอบ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม คอมเมนต์ ให้กำลังใจกันด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับที่รับชมจนจบ สวัสดีครับ